สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่เป็นวันหยุดของแม่สมวันที่ 4 มกราคมนี่ก็ได้เป็ดอบน้ำผึ้งมานะคะ ไม่รู้ว่า หลานทั้งสองจะกินหรือเปล่าแต่คุณน้า แอนคุณป้าอยากกินก็เลยซื้อมานะคะ เป็นทั้งน้าและทั้งป้าเลยนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องทำต้มยำนะคะเนี่ยเครื่องทำต้มยำมี นะคะ ขิงข่าตะไคร้หอม แล้วก็จะว่าจะตำแตงไปให้พี่เพนกินด้วย นะคะตำแตงไปให้พี่เพนกินด้วย อันนี้ซุปเปอร์นะคะ ซุปเปอร์เท้าไก่ซุปเปอร์
Okay. Yeah.
โฟกัสนะคะก็เอาข้อมาด้วยเอาข้อมาด้วยเนี่ยเป็นข้อเนี่ย ข้อไก่นะคะ บางคนก็ไม่ชอบกินนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำของแม่ส้มนะคะ อันดับแรกแม่ก็จะทุบตะไคร้ใส่ อันนี้ก็เครื่องนะคะที่แม่สิใส่ต้มยำนี่มีพริก นี่สูตรแม่เองแหละใบมะกรูด มันอีกช่วงโควิดแม่ก็ใส่กระชายเข้าไปน้ำเนี่ยค่ะ มะเขือเทศ หอม ตะไคร้แม่ใส่ลงไปในหม้อแล้วจ้ะ เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง แม่ส้มก็ ตำเครื่องเนาะ แม่เน้นกระชายหลายๆเพราะว่าเป็นช่วงโควิดมันน่าสิแซ่บอยู่ดอกคือเฮาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นนั่นล่ะ มันก็สิแซ่บอยู่ได้แม่ว่า เห็นบ่ แม่ใส่หอมทีหลัง เมื่อกี้แม่สมลืมใส่หอมแดง แม่สมใส่หอมแดงแหละใส่หอมแดงหลายๆป้องกันโควิดเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใส่เครื่องลงไปแล้วบ่รู้ว่ามันสิเต็มหม้ออัดยัดหรือเปล่า หม้อน้อยๆเครื่องหลายๆจนว่าบ่ได้ใส่ฮอดตอนเฮ็ดพุ่น หม้อมันน้อยโพดแต่แม่ก็ซื้อมาหลายโพดจั่งใดบุ สิล่ะค่ะตำบ่ต้องแหลกหลายดอกหั่นๆเอา พอแล้วล่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นหอมแดงนะจ๊ะ เอ้ยต้นหอมสิต้นหอมที่แม่หั่นนะคะ อันนี้ล้างออกมาแล้วจ้าพร้อมใส่หม้อเนาะก็ตั้งหม้อไว้แล้ว นี่ก็ตั้งหม้อไว้เตรียมใส่เนาะ ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่ กำลังเดือดกำลังเดือดพัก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 เลย ใส่เห็ดอยู่จักหน่อยหนึ่ง เครื่องเคียงนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ แม่ก็สิตุ๋นให้มันเปื่อยๆในจักหน่อยหลานจะได้กินง่ายๆเนาะเพื่อสิได้กินแซ่บๆเปื่อยๆจักคราวหนึ่งเนาะ จ้า เดี๋ยวมาอัปเดตตอนสุกเบิดเด้อลูกเนาะค่ะเนาะ แม่ใส่บักกูดแล้วเด้อจ้านี่ค่ะ ใส่บักกูดตัว หอมเดี๋ยวแม่ใส่ให้มันเปื่อยก่อนแม่จังสิใส่แต่แม่ใส่บักกูดก่อนให้มันหอมๆส่วนหอมต้นผักชีใบเลื่อยแล้วก็ หอมแดงแม่ใส่ทีหลังแม่ใส่ข่าเข้าไปอีกแม่ลืมตำข่าใส่ แม่ใส่เข้าไปเนี่ยค่ะ ข่า ใส่ข่าเข้าไปอีกเพิ่มความหอมเพราะว่าเฮาเฮ็ดช่วงอันนี้โควิดเนาะเฮาก็ใส่สมุนไพรหลายๆจังซี่จ้ะ กินร้อนช้อนกลางปลอดโควิดนะจ๊ะ แม่ก็ใส่ผักครบหมดแล้วเตรียมสิอันนี้ปิดไฟแล้วเพราะว่ามันได้เปื่อยแล้วเนาะ เรียบร้อยอร่อยอร่อย แม่ใส่ถุงแล้วพร้อมเดินทางแล้วจ้าในพร้อมเดินทางแล้วนี่
Okay. Yeah.
ซุปเปอร์ตีนไก่กำลังเดินทางไปหาหลานๆทั้งสองคนแล้วจ้า ตอนนี้ก็กำลังจะเดินเข้าซอยนะคะมาถึงซอยที่หลานอยู่แล้ว นี่ค่ะ สำพลกนะคะสำพลก สำพลกนะคะ เดินเข้าซอยนะคะ ยังมาหาบแล้ว นี่คนอ้วน <laughs> คนอ้วน 2,000 เท่าไหร่นี่ไงมาถึงแล้ว นี่ มาถึงแล้วนะคะ มาฮอดมาถึง
กินยังไงกำลังกินตรงนี้แฟน
อันนั้นน้ำสดมันหรือเปล่า กำลังจะแกะ กำลังจะกินนะคะไก่มาถึงที่แล้วนะคะ ไก่นะคะเป็นไก่นะคะ กินคนละมุมค่ะหลานสาวกับข้าตะเลียนอยู่เพิ่นว่านี่นะน้ำมันเข้ากล้องนำเพิ่นว่าคลิปนี้ก็อิ่มกันทั้งสองคนละเด้อจ้าอิ่มหนำสำราญกันทั้งหลานสาวหลานชายแม่ส้มก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ